สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่เพชรครับ
สวัสดีครับโจ
อยากจะบอกคุณผู้ชมและพี่เพชรว่า
ค่ะ
ยังคงพามาพเนจรครับ
เนจรเหรอ
คนนี้เป็นคนที่ผมแบบโอ้โหปลื้มเลยนะ เป็นคนพิการแต่สร้างอาณาจักรของตัวเองคือ
อาณาจักร
มีวิสัยทัศน์ชัดเจน
อาณาจักร
แล้วก็เดินเส้นทางเนี้ยจนประสบความสำเร็จ
อะไรของฉันไม่โจพเนจรอาณาจักรอะไรใช้คำแบบ
จริงๆจริงๆ
หนังจีนมากอ่ะ
จริงๆจริงๆอยากให้เจอมากเลยโอ้โหเป็นสร้างแรงบันดาลใจได้มากเลย
จริงเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ
เท่ด้วยนะครับอ่ะขอแนะนำตัวครับคุณผู้ชมครับ
ไป โจ
นี่ไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บีสวัสดีค่ะ
พี่บีแนะนำตัวเองเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับผมภัทรพันธ์กฤษณานะครับ ก็เป็น
เรารู้จักกันมานานแล้ว
เอาจริงเหรอ
รู้จักกับน้องเพชรครับตั้งแต่พิการใหม่ๆเลยแหละอุบัติเหตุ
เอาเหรอ ก็
คลอดมาปุ๊บเนี่ยพอพิการปุ๊บรู้จักเลย
คือ อ๋อพี่บีก็ไปแนะนำแล้วก็ไปสอนว่าเออควรจะทำ
ใช่ คือ
ใช
ยังไง
รู้จักกัน่
อ๋
ครับ
ตอนนั้นแบบจิตอาสาไม่ใช่หรอก
อ
เพราะเราเป็นเคสเดียวกันไงคือมือเราใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ฮะ โหเออ
เขาก็สงสารเราเงี้ยเห็นแบบเห็นใจน้องเงี้ยก็เลยแบบ
ตายแล้วขอโทษที แต่พี่บีเนี่ยผมอยากพี่เพชรเป็นคนที่แบบเก่งจริงนะคือวิสัยทัศน์ชัดเจนแล้วก็มุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะจนประสบความสำเร็จ
หน้าตาดี
ว่าแต่พี่ทำอะไรนะลืม
ๆเออ
อ้าวตายแล้วไปเล่นข้างนอกไหม
ไม่น่าโกรธนะ
ก็ทำเกี่ยวกับรถ Wheelshare กับเครื่องช่วยคนพิการครับทั้ง
จริงเหรอ
เออ
ผลิตทั้งนำเข้าแล้วก็ service ซ่อมอะไรด้วยทั้งหมด
ทุกสิ่งอย่างสิ่งอำนวยความ
ครับ
เหรอ
ครับ
สะดวก accessory อะไรอย่างเงี้ย
ครับทำทุกอย่าง
พาไปชมหน่อยได้ไหม
ได้ครับก็
เออ
พาไปชมหน่อยครับ
เชิญครับ
พี่บีนาม
ครับ
ยัง ยัง ทุเรศไปเลยพี่บีมันอย่างเงี้ย
ครับ
นึกว่าทับเท้า
เชิญครับเชิญ
ชอบทำอย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะ
รอทับเท้า
บ้านพักนะครับ
ครับ
บ้านพักของพี่เลยเหรอคะ
ก็สองหลังครับมันอยู่ที่นี่แหละ
ใครพักพี่
พี่นอนแล้วก็ครอบครัว
นี
อ๋อเหรอ
คุณพ่อคุณแม่
่มี
มีสร้างให้ผมสักหลังไหมจะได้มานอน
เดี๋ยวมีมุมนู้นข้างหลังบ้านมีห้องพักคน
มุมนู้นเนาะ
หลังบ้านนู่นเลยหน้าห้องน้ำ
งานได้ นะ ครับอันนี้ก็เป็นบ้านพักแล้วก็อันนั้นก็สองหลังเป็นบ้านพัก
เส้นทางความพิการของพี่บีเนี่ยมันเริ่มขึ้นยังไงคะ
เอางี้เดี๋ยวเราไปเข้าไปนั่งคุยในออฟฟิศดีกว่า
อ่ะไป
ดีกว่าตรงนี้ร้อนไป
ครับมันจะร้อน
เออแดดส่องพอดี
เข้าไปคุยเข้าไปคุย
พี่บีเล่าต่อเร็วเส้นทาง
ครับ ก็พิการตั้งแต่อายุ19 ประสบอุบัติเหตุทางรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดนคนเมาชน
อ๋อ
ทำให้ กระดูกต้นคอหักทับไขสันหลังก็น่าจะเหมือนน้องเพชร
ใช่
C67 อ่ะก็คือตั้งแต่ตรงนี้ลงไปก็ไม่รู้สึก control ระบบการขับถ่ายไม่ได้ มือไม้ก็หยิบจับอะไรไม่ได้เหมือนเดิม
คือมันก็จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยนะพี่นะ
ใช่ก็
ตอนนั้น
เราเองก็เพื่อนนำส่งโรงพยาบาล เดินเข้าโรงพยาบาลเองนะพี่
อืม ค่ะ
แต่พอไปถึงแล้วคุณหมอบอกว่า มันกระดูกมันรอดไปกดทับไขสันหลังก็เลยทำให้อัมพาต
อืม
ตลอดชีวิต
เดี๋ยวก่อนพี่เดินเข้าไปได้
จำอะไรไม่ได้เลย
แล้วหลังจากนั้นมายังไงคะพี่
ปีเต็มอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็ใช้เวลาเป็นก้นเป็นแผลกว่าจะนั่งได้กว่าจะฟื้นตัวที่จะกลับบ้านได้อยู่โรงพยาบาลนอนอย่างเดียว1
อืม
ปีเต็มๆพอกลับมาบ้านอีก3
อืม
ปีนะไม่ได้ไปไหน ก็นอนอยู่บ้านก็เป็นแผลอีกกดทับอีก
อืม อืม
จนสุดท้ายเนี่ยก็เพื่อนมาช่วยแล้วก็ไปแนะนำ เราดูทีวีเห็นอดีตนายกสมาคมคนพิการประเทศไทย ท่านพันโทต่อพงศ์เขาออกรายการทีวี30
อ๋อ
ปีที่แล้วนะ
ค่ะ
อ่า
ขับรถเองได้แล้วเป็นเคสเดียวกับเหมือนพี่กับน้องเพชร
อ๋อ
เราก็เลย ไปหาแกพอไปถึงก็ บอกให้ลองขับรถดูลองเฮ้ยมันเป็นไม่ได้คนพิการมือเราก็ใช้ไม่ได้นั่งก็จะล้มอยู่แล้ว
อืม
จะขับได้ไงขาเธอกระดิกไม่ได้เลยเนี่ยก็ไปขับใส่มือขับ
อืม hand control พี่บีนี่เป็นรุ่นแรกๆที่ขับรถ
น่าจะคนที่2ของประเทศไทย
อืม อืมเป็น
ต่อจากพันโทต่อพงศ์
ฝากพี่บีหน่อยอันนี้ภาระมากเลยคือคนต้องดูแล
ไม่ไอเนี่ยเคยไปพามันไปหัดตั้งแต่แรกแล้วพาไปหัดเป็นคนที่3ของประเทศไทยมันไม่หัด
เออ แต่ว่า
คือจริงๆแกทำได้แล้ว
จริงๆ
ไม่ได้กลัว
งงแงไง พี่รู้ว่างงแงมาก
ไม่จริง
ตอนแรกๆก็กลัวนะหลังๆก็เลย ครั้งจำได้เลยนะครั้งแรกพอหัดขับรถได้ปั๊บ ติดอุปกรณ์เขาเรียก hand control
ใช่
ขับไปกาญจนบุรีไปประชุมเรื่องคนพิการ
เออนางขับ
อันนี้เอาใหญ่เลยอันนี้ซิ่งใหญ่เลย
พี่เขาขับเองใช่
พอหลังๆเรานี่เริ่มแก่แล้วไม่ขับแล้วตาไม่ค่อยดีแล้วอย่างคือเรา ขึ้นลงลำบากคนรุ่นแบกขึ้นลงยากไง
เออ
ก็เลย
อืม
ให้คนอื่นขับ
บอกแล้วคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับคือคนตัวอย่างจริงๆนะที่อยากให้แนะนำจริงๆอ่ะ
ใช
คือเส้น่ทางของพี่เขาเนี่ย คือไม่ได้ย่อท้ออ่ะ
เหมือน
กับสิ่งที่เจอนึกออกไหมพี่
คือพี่เขาใช้ชีวิตเหมือนไม่ยาก
เออ
เพื่อนเพชรอะเคยไปเจอพี่
อืม
ที่ข้าวสารช่วงสงกรานต์
อืม อืม ที่ออกสาร
กำลังเย้วอยู่เพื่อนโทรมาบอกเฮ้ยเจอ
เที่ยวทุกที่
มีแบบ Wheelshare อะเหมือนเพชรเดะเลยอะ
<laughs> ไปเล่น
เออเหมือนเองเดะเดะเลยอะแล้วแบบกำลังเย้ยวอยู่อะแล้วหล่อด้วยอะรู้จักไหมเพชรเลยพี่บีแน่ๆเลย
เพราะว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับคือตอนที่พิการใหม่ๆเนี่ยเราไม่มีกำลังใจนะต้อง
เออ
เออ
ยอมรับว่าเราได้เพื่อนเพื่อนเนี่ยมันแบบจะไปไหนพาตอนนั้น
เออ
เขาเรียกอะไรคาราโอเกะมาใหม่ๆอ่ะ
เออ
มันอุ้มไม่มี
ไปด้วย
สิ่งอำนวยความสะดวกมีประดงบันดันอุ้มไปนั่งเฉยเราก็อายนะพูดตรงคือไปสถานที่แบบนี้เราอายมาก
เออ
อืม
ค็อกเทลเล้าอะไรมันก็พาไปจนผู้หญิงหน้ายกมือไหว้แล้วมันก็รู้ว่าเราอายบอกว่า
เออ
ไม่ต้องถามน้องเพื่อนพี่เมาจริงๆเราไม่ได้เมามันก็กลัวเราอายว่าเราพิการเนาะ
เออ
อุ้มมันเป็นนั่งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรา ฟื้นตัวได้ไวนะ
เออ
อืม
คือเขาก็พาไปไหนทุกที่ใช่
เพื่อนคนอะไรอย่างเงี้ย
คือใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ไปล่องแพเมืองกาญนี่ลำบากมากแบบต้องอุ้มลงแพอะไรเดินกระดานหน้าแปดอย่างเงี้ย
เออ
กระดานหน้า
มันก็อุ้มไป
กระดานหน้าอะไรนะพี่นะ
8 นิ้ว8 นิ้วเนี่ย
8 นิ้วอ๋อ
ใหญ่ๆไง
เดินลงพระเข้าไปในแพเ
เออเออเออ
แกได้ยินนี่หูก็ไม่ดีนะได้ยินเป็นแปดริ้วฉะเชิงเทราอะไรก็ไม่รู้คือแบบ
ข้าไปเที่ยว
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
เพิ่มอย่างนั้นเออ
แปดได้ยินมัน
อันนี้เป็นรุ่นแรกๆนะเพราะว่า
ไม่แต่นี่เหมือนกันนะพี่นี่ก็ซ่าเหมือนกันไปทุกที่
เออ
ใช่น้องเพชรก็หลังๆก็เห็นว่าไปไหน
เออ
ใช่เลียนแบบไงเลียน
ทุกที่
ใช่
แบบ
คือมันก็แบบถ้าเราไปได้เนี่ยเราถ้าอย่างเราพิการรุนแรงนะ เราช่วยตัวเองไม่ได้ไปไหนก็คือเราไม่เฉพาะเราคนเดียวอะถ้ามีผู้ติดตามหรือผู้ช่วยเหลือ assistant ที่ดีเนี่ย ไปไหนก็ได้ทั่วโลก
ได้หมดเลย
แต่เราถ้าเราทำได้คนที่พิการน้อยกว่าเราเห็นแล้วเนี่ย
เขาก็ทำ
เขาก็มีกำลังใจทำได้เพราะมือเขาดีเขาสามารถช่วยตัวเองได้
ใช่ ใช่ คืออยากจะถามเรื่องความชัดเจนในการทำธุรกิจ
ครับ
นะครับว่ามาถึงตรงนี้ได้ยังไงทำไมถึงอยากจะทำตรงนี้อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
เมื่อสัก30 ปีที่แล้วที่เราประสบอุบัติเหตุเนี่ยรถ Wheelshare หายากมาก
อ๋อ
คือซื้อไปก็เจอแต่
ใหญ่ๆแบบ
คือเออ
ใหญ่ๆหนักๆประเภทแบบ
ตามโรงพยาบาลน่ะ
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องแบกอ่ะคือยกไม่ได้ก็เราก็เลยออกไปไหนไม่ได้
อืม
Wheelshare อย่างผมอย่างน้องเพชรเนี่ยถ้าเรานั่ง Wheelshare ไม่ดีนะก้นเป็นแผลแน่นอน
อืม
ช่วยตัวเองไม่ได้
ครับ
ยกคนยกก็ลำบากติดนู่นติดนี่
อืม
ติดก้นติดอะไรยกยากมันก็เป็น
เพราะฉะนั้น Wheelshare นี่สำคัญ
ใช่
นะครับ
พี่บีก็เลยทำเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เจอปัญหาจากตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็เผอิญว่าตอนนั้นไปเป็นอาสาสมัครของสมาคมคนพิการประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
อืม
เขาให้ไปดูแล คนญี่ปุ่นเป็นคนพิการ
อืม
อืม
แกชื่อมิสเตอร์เวโนะก็
ค่ะ
นับถือแกเหมือนพ่อเลยนะเพราะว่าแกเป็นคนแรกในที่เข้ามาในเมืองไทยแล้วก็นำรถ Wheelshare second hand จากญี่ปุ่นเนี่ยคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาแจกมานานแล้ว 40-50 ปีแล้วเขาให้ฟรีอ่ะ
ค่ะอืม
ตอนนั้นบ้านเราไม่มีกฎหมาย
คือ Wheelshare ดีเลยเหรอพี่
ไม่มีการแจกฟรี Wheelshare อลูมิเนียมมันลอยแบบดีๆที่เขาแจกให้คนพิการที่ญี่ปุ่น
โอ้โห ค่ะ
5 ปีเปลี่ยนครั้งไง
โอ้โห
เขาก็ไปเก็บพวกนี้มาแล้วก็ส่งมาบริจาคให้กับสมาคมปี
อ๋อ
200-300 คันอ่ะก็ส่งมาปั๊บ บ้านเราพอได้รับมาแล้วมันมีปัญหา มันก็ต้องมาซ่อมมา service ก็ทำไม่ได้
ไฟไม่เหมือนกันอีก
มันไม่ใช่รถไฟฟ้าอย่างเดียวรถธรรมดาเนี่ย
เออ
อลูมิเนียมมันอาจจะหักมา เชื่อมไม่ได้เชื่อมไม่เป็นเพราะ
อ๋อ
อืม
เครื่องเชื่อมอลูมิเนียมไม่เหมือนเครื่องเชื่อมเหล็ก
อ่าไม่เหมือนไม่เหมือน
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องไปเรียนรู้ก็ส่งคนพิการไปอบรมที่นู่น2 ปีก็กลับมาแกก็มีจัดอบรมทุกปีพี่ก็ไปเป็น project manager ให้กับทางสมาคมช่วยดูแลแกแล้วเรียนเราก็ตัดสินใจนั่งเรียนไปเลยเขาสอนตั้งแต่วัดตัวเขียนแบบพี่เรียนเองเลยทั้งที่ไม่มี basic ทางด้านนี้เรียนจบมาทางด้าน commerce
อืม
ธุรกิจ
การค้า
ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับการเขียน drawing แบบไม่เคยมีความรู้ด้าน engineer ต้องมานั่งเรียนหมดว่าการดัดจะต้องทำยังไง
ค่ะ
การเชื่อมอลูมิเนียมทำยังไงคือต้องลงมือทำเองหมดเพราะไม่งั้นเราสอนใครไม่ได้ ลูกน้องออกไปเราต้องไปพึ่งคนนู้นคนนี้เราอยู่ไม่ได้นะ
อืม
อืม
ทีนี้เราก็มีโอกาสทำตรงนั้นมาตลอด แบรนด์หนึ่งดังหลายยี่ห้อในโลกเนี่ยเรานำเข้าถามจริงว่านำเข้าเพื่ออะไรมันแพงนะรถพวกนี้
เออ เอาเป็นแบบไง
ถูกต้องคือถ้าเราไม่
เออ
อืม
ศึกษาเนี่ยเราก็ไม่รู้เรานำเข้ามาแล้วก็มีโอกาสได้ไปชมโรงงานไปเรียนรู้โน้ตฮาวของเขาต่างๆเนี่ย
เออ ครับ
ในส่วนที่คนพิการไทยไม่มีสตังค์เนี่ย เราก็เอาความรู้เนี้ยมาทำ
เรื่องรถของคนพิการเนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็มีโน้ตฮาวสูง
ใช่เยอะมาก ครับ
แต่พี่บีไม่ได้ทำแต่รถอย่างเดียวนะทำแบบพวกสิ่งอำนวย
นะครับ เออ
ทุกอย่าง
ความสะดวกอื่นๆด้วยอะไร
ครับทาง
ใช่
เงี้ยพวกที่ยกตัวอะไรต่ออะไร
ลงทางลาดติดลิฟต์ เครื่องมือขับรถคนพิการก็เอามาติดตั้งคือทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วก็
ขาเทียมด้วย
ด้วยครับขาเทียมด้วยเพราะว่า
อืม
ขาเทียมเนี่ยอย่างที่บอกจริงๆแล้ว มันไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ
ค่ะ
ไอ้ขาเป็นล้านล้านอะไรเนี่ยมันจริงๆมันไม่ได้แพงมากมาย
เออ
เลยแต่ว่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพอมาถึงเมืองไทยแล้วมันแพงเดี๋ยวน้องโจเชิญมาดู
อืมเขาชวนผมคนเดียว
รถกัน
พี่ไปด้วย
เพชรด้วยดูด้วยกัน
เออ
จะได้รู้ว่าตรงนี้มันมี
ชวนหรอกไม่ต้องชวน
เขาเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็กเลยคนเนี้ยปา
เทคโนโลยียังไงอะไรยังไง ครับ
พาไป
เดว
รออยู่ว่า
โอ้ยมันใหญ่มาก ข้างในมันใหญ่มากเลยเออ
เดือนตัง
เฮ้ยพี่เบียร์แอบถามว่าลงทุนกี่หลัก
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติ เป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งาน กสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
อันนี้ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งที่เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ
ครับนี่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าทั้ง
เฮ้ยคันนี้สวยนะ
สวยพี่สวย
อันนี้เป็นรถเยอรมัน ยี่ห้อควิกกี้
เออ แต่ต้องมือดี
อยากจะบอกว่า ทางคนปกติเนี่ยจริงๆก็นั่งได้นะครับเขาไม่ถือกัน
ใช่
ชน
นะครับก็คือต้องลองดูก่อน
นั่งซัดจะได้ไม่ต้องนั่งเขาถือว่าคน อันนี้คือทั้งเบาและสวยงามและแข็งแรง
เอ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะพี่เคยเห็นในแบบ
สวยอ่ะ
พี่เคยเห็น ในโมเดลนะ
ดูเบรกแบบเดินมากเลยอะ
ในอินเทอร์เน็ตอะ เหมือนเลยอ่ะเออ
ครับ
แล้วถ้ายางเสียอะไรเงี้ยเราก็มาเปลี่ยน
สวยมากเลยอ่ะชอบ
ก็เปลี่ยนได้หมดคือของเราที่นี่บอกเลยว่าเราเจอปัญหากับตัวเองนะ
ยาง
ในประเทศไทยไม่มีที่ไหนซ่อมรถ
เฮ้ย
Wheelshare ที่นี่ที่เดียว
อือฮึ ที่นี่ที่เดียวเลย พี่ดูนี้ดีเบรกก็
เบรกนี้ adjust ได้นะมีปุ่ม adjust ได้เขาดีไซน์เขาเรียกว่า
เดินมากเลย
full adjustable คือเป็น wording ของเขาเลยว่ารถยี่ห้อนี้
Full adjustable
full adjust คือปรับหลังปรับ
อะไรอะไรโต๊ะโต๊ะนะพี่ฟู
full adjustable
อ๋อปรับได้เต็มที่เลยนึกว่าอะไร
เออ
คือ
เทเบิลเทเบิล
จะเป็น
ไม่ใช่
ศูนย์ของล้อหลังเนี่ยถ้าดันมาข้างหน้าเนี่ยถ้าคนที่ปั่นไปนานๆแล้วเนี่ย
เฮ้ยล้อสวยนะ
ดันมาข้างหน้าเนี่ยมันจะปั่นได้คล่องขึ้นแล้วยกล้อง่ายแต่ถ้าคนเป็นใหม่ๆปรับข้างหน้าไม่ได้อยู่หงายหลังก็ต้องมีปรับไปข้างหลังไว้ก่อนสแตน
อืม อ๋อ
อ๋
แรกไว้ก่อน
แบบเละอืม
ใช่ก็คือเขาจะ
ออืม
เนี่ยไอ้รูมันเนี่ยจะมีรูปรับหน้าหลังนะครับแล้วก็เบรกนี่ก็ adjust ได้ทุกอย่างหมดคือเขาออกแบบมานะครับ
เกรงเกรงดูเกรงเกรงนะ
ไม่ไม่เก่งเขาสั่งเขาคืออันนี้ไว้เอ็กซ์ไซส์ก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีต้องออก
คือไปยืนเพื่อปรับความดันการไหลเวียนของโลหิตอะไรต่างๆไม่ให้หน้ามืดไม่ให้อะไรเงี้ยก็ได้แล้วยืนเพื่อลงน้ำหนักไม่ให้กระดูกมันเปราะ
ใช่
พี่บีคะ
ครับ
ทำธุรกิจแบบนี้คือ มันมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรไหมคะพี่
มันอุปสรรคมีแน่นอนทุกธุรกิจนะครับบางทีมองว่าเราเป็นคนพิการเนี่ย อาจจะได้เปรียบเพราะว่าเราไปขายของที่เกี่ยวกับคนพิการแต่จริงๆตรงกันข้ามนะเขาไม่เชื่อถือเรา
อืม อ้าว
ทำไมอ่ะ
เขาไม่เชื่อมั่นว่าเราเป็นคนพิการจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ผมเจอมาแล้วตั้งแต่สมัยเริ่มต้นใหม่ๆไปโรงพยาบาลไหนเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจ อะไรต่ออะไรเราคือเล็กอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าเขามองว่าแบบนี้คนพิการทำไม่ได้หรอก
อืม
เราต้องต่อสู้พิสูจน์ใช้เวลาระยะเวลายาวนานมากว่า
อืม ครับ
จนทุกวันนี้
อืม
รถเข็นเสียหรืออะไรไม่มีอะไรไหนก็ต้องมาที่นี่
พี่บีแล้วตรงนี้คือบริเวณอะไรคะเนี่ย
เล็บบอก
อันนี้เป็นเย็บอ
ตัดเย็บเบาะ
c เซสซอรี่เบาะเบอร์อะไรต่างๆเหล่านี้ครับคือของนำเข้ามาก็แพงอย่างนี้เราทำได้ก็ทำ
แต่พี่บีบอกว่าส่วนใหญ่คือคนที่มาทำงานด้วยกันที่นี่คือส่วนใหญ่จะเป็นคนพิการ
ใช่อย่างน้องนี่ก็พิการเนาะ อันนี้มาจาก ลาว
สป
อ่
น้องเขาเป็นนักกี
ลาว
า
ฬายกน้ำหนักทีมชาติลาวมาก่อนแล้วก็เขามีความรู้ทางด้านเย็บผ้าที่นู่น
อืม
เก่งมากก็เลย ทั้งสามีภรรยาอยู่ที่นี่หมดมีลูกที่นี่ด้วย
อ๋ออ้าวเห
นี่
ก็มาอยู่ที่นี่เลย
รอ
AEC นะเนี่ย
RAC อันนี้เป็นห้องเชิญเลยครับช่องทำขาเทียม
ขาเทียมขาเทียม
สามีคนนี้ดูแล
อ๋อ
เออเจ๋งนะพี่นะ
เขาเป็น นักกีฬา Wheelshare บาสเกตบอลทีมชาติลาว
โอ
แต่เขามี
้
อืม
ความรู้ทางด้านทำขาเทียมก็เป็นช่างมาประกอบมาแก้ไขมาดูแลในเบื้องต้น
อื ม ค่ะ
ครับ
อันนี้เครื่องอะไรคะพี่ใหญ่ๆเนี่ยค่ะ
ได้ทำประโยชน์ด้วย
เตาอบเบ้าขานะครับนี่เตาอบ2ตัวแล้วก็เนี่ยใช้แผ่นเนี่ยอบแล้วทำเป็นเบ้าออกมา
พี่
ห้องนี้หลายล้านเลยเพราะเราเชื่อว่าตรงนี้คือในอนาคตเนี่ย
พี่บี เฮ้ยน่ารักมาก
เราแก่ตัวไปหรือเราไม่มีชีวิตอยู่เนี่ยมันจะได้ช่วย พัฒนาวงการ Wheelshare เมืองไทย
ช่วยสังคม
โห
ช่วยเรามองตรงนี้เลยเพราะว่า
ด้วยนะ
เออ
จีนเขาก็ทำระดับ mass product มาถูกๆเราก็ทำแบบระดับกลางเพื่อที่จะคนที่ไม่มีปัญญาไปไต่ระดับสูง
นี่เป็นอาณาจักรจริงๆอ่ะ
ทำโกดังเพิ่ม
นี่มัน
เยอะเลยอ่ะ
เติมไม่เสร็จ
ใหญ่โตมาก น้องไม่นึกเลยว่าพี่มาอยู่ตรงนี้แล้วมันใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
อยู่กรุงเทพมันทำไม่ได้ไง
แล้วของพี่ที่ทำจะมีแบรนด์ยัง
มีแล้ว
อ๋อ
ส่งออกต่างประเทศแล้วนะครับ
อ๋อ
รถเป็นรถกีฬาเดี๋ยวเชิญตรงนี้ก่อนอันนี้ shop แรกนี่เป็น shop สำหรับ ทำรถกีฬาคนพิการ
นี่สวัสดีครับ
อันนี้ กำลังทำอยู่เป็นรถ Wheelshare บาสเกตบอลเขาออเดอร์มาจากต่างประเทศ
ค่อยๆทำอันนี้เป็นอลู
อลูมิเนียมอลลอย
อ๋อ
เกรดแข็งๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าทั่วไปเหมือนกรอบหน้าต่างใช้ไม่ได้อันนี้ต้องแบบพิเศษ
ครับ
นำเข้าจากต่างประเทศด้วย
อืม
รออยู่ว่า
โอ้ยมันใหญ่มาก ข้างในมันใหญ่มากเลยเออ
เดือนตัง
เฮ้ยพี่บีแอบถามว่าลงทุนกี่หลัก
ก็ตอนพี่ก็ทำไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆมีตังก็ต่อไปเรื่อย
เออมันตอบไม่ได้เพราะค่อยๆ
ค่อยๆ
ๆครับค่อยๆทำไปครับ
ทำไปใช่ป่ะคะ
อยากให้พี่บีสร้างแรงบันดาลใจอะครับให้กับคุณผู้ชมหน่อยได้ไหม
จริงๆหลักๆก็คือ อุปสรรคมีทุกอย่างนะครับเราทำอะไรก็ตามทีไม่ว่าจะคนพิการหรือคนปกติก็อยากให้เรามีกำลังใจแล้วก้าว ข้ามมันไปให้ได้แล้วเรามีเหลืออยู่แค่นี้ เราก็เอาที่เหลือที่แค่นี้ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดไม่ต้องไปสนใจที่มันขาดหายไปนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือทำอะไรเนี่ยมุ่งเป้าไปเลยว่าเราชำนาญด้านนี้เราถนัดด้านนี้ศึกษาให้จริงจังอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราทำให้ดีที่สุดผมว่าทุกคนก็ประสบความสำเร็จได้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะพี่บีเนี่ยเป็นสำหรับเพชรเนี่ยนะคะเป็นคนพิการที่มีมุมมองมีวิสัยทัศน์นะคะแต่ว่าความที่แบบเป็นคนพิการเนี่ยนะมันจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นนะ
ใช่
ใช่
อย่างน้อย 2-3 เท่านะคะ
ใช่
ใช่
กว่าจะมีวันนี้ได้ใช่ไหมคะพี่
ครับใช่ครับ
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าพี่บีเนี่ยเขามีอะไรที่แตกต่างกับคนอื่น
อืมนั่นคือ
นั่นก็คือชัดเจนนี่แหละรักที่โตแต่
โจครับ ไปเรียนร้องเพลงกับครูเพลงก่อนค่ะ
เหรอ เอาแต่เขาชัดเจนจริงนะ
เออเขามีเอมีแบบเป้าหมายเลยไง
ถึงประสบความสำเร็จ ใช่คือทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมีปัญหาแน่นอนมีอุปสรรคมีอะไรขึ้นอยู่กับมุมมองของเราว่าเราจะมองมันยังไงนะครับแต่ถ้าเราชัดเจนในสิ่งที่เราทำแล้วก็มุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราถนัดให้ดีที่สุดรับรองประสบความสำเร็จดูอย่างพี่บีเป็นตัวอย่าง
อืม ใช่แล้ว
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่บีมากเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่
อยากไปด้วยกันไหมพี่ท่องไปกับเรา
ครับ ครับเดี๋ยวไปด้วยกัน
พอแล้วพี่บีก็ทำงาน
กระจกจ๋าบอกข้าซิว่าใครงามเลิศในปฐพี ค่ะและงานน่ารักน่ารักอันนี้ที่เราจะทำกันนะคะ ก็คือกรอบรูปกระจกนะคะ
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งาน กสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
กระจกจ๋าบอกข้าซิว่าใครงามเลิศในปฐพี สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการ Wheelshare Diy View สำหรับผู้ชมทางบ้านที่รักงาน DIY นะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้ยึดพื้นที่ของบุญถาวรไลฟ์สไตล์ เพื่อมานั่งทำงานน่ารักน่ารักกัน เดี๋ยวเราไปหาที่สงบๆกันดีกว่าเนาะ ค่ะและงานน่ารักน่ารักอันนี้ที่เราจะทำกันนะคะก็คือกรอบรูปกระจกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง อย่างแรกนะคะก็คือกระดุมที่เราเลือกจริงๆแล้วอาจจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะแต่วันนี้เราเลือกสีโทน earth tone มานะคะแล้วก็ปืนกาวกับไส้ปืนนะคะกรอบรูปว่างๆ1อันสำหรับการติดของเรางั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากขั้นตอนแรกคือใส่ไส้ไปในปืนกาวก่อนแล้วก็รอให้มันร้อนนิดนึงนะคะไม่งั้นมันจะไม่ไหลออกมา สีที่เราเลือกเนี่ย เราลองเลือกได้ตามที่ชอบเลยแต่ว่าก็ต้องดูกรอบด้วยว่ามันเล็กใหญ่พอที่จะวางกระดุมไหม อาจจะต้องลองเทสดูก่อนว่า วางแบบไหนถึงจะสวยแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับเอามาติดอีกที เอาประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ติดเวลาติดก็ระวังมือนิดนึงนะคะเพราะว่าปืนกาวมันจะร้อนนิดนึง แล้วก็อย่าติดช้ามากเพราะว่ากาวมันจะแข็งแล้วมันจะไม่ติดไปที่วัสดุ การทำกรอบรูป อันนี้ไม่ได้ใช้เวลานานนักแต่ว่า เราอาจจะต้องมี skill ในการเลือกสีนิดนึงค่ะให้มันเข้ากันทั้งกรอบ เพื่อเวลามันออกมามันจะได้สวยงาม ใช้สีขาวบ้างใช้สีน้ำตาลสลับกันประมาณนี้ แล้วก็ติดไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะว่า กระดุมของเราไม่ใหญ่มากแล้วก็กรอบรูปของเราก็ไม่ใหญ่มากแต่ถ้าอยากจะได้กรอบรูปชิ้นที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถเลือกกระดุมที่ใหญ่ๆเอามาทำมันก็จะเสร็จรวดเร็ว อันนี้สามารถทำเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเกิดของขวัญให้เพื่อนๆได้หมดนะคะ ค่ะและผลงานที่เสร็จแล้วก็คืออันนี้นะคะ อันนี้เราสามารถหาวัสดุอุปกรณ์ในบ้านเอามาใช้แทนกระดุมก็ได้นะคะอย่างเช่นพวกเศษผ้าหรือว่าริบบิ้นต่างๆก็สามารถนำมาประดิษฐ์ประดอยติดได้แล้วก็นำไปเป็นของขวัญให้คนที่รักหรือว่าเพื่อนๆงานปีใหม่อะไรได้หมดนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครดูแล้วสนใจอยากจะทำตามลองเปิดไปที่ YouTube นะคะตามด้านล่างเลยนะคะ ค่ะและ Diy วันนี้ของเราก็จบไปแล้วนะคะตอนหน้าเรามาติดตามกันดูว่าจะมีอะไรอะไรน่ารักมาให้ชมสำหรับ คนพิการและไม่พิการติดตามดูได้นะคะวันนี้ต้องขอสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ